คุณเมฆอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะได้ติดตามในเรื่องราวของการลงทุนสุทธิของต่างประเทศมาโดยตลอดนะคะตรงนี้ก่อให้เกิดภาพชัดเจนอย่างไรต่อคะ ซื้อติดๆกันมาหลายวันละ
จริงๆภาพตลาดโดยรวมก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับก็ยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีลุ้นไปแนวต้านที่ 1,240 ครับ
เหรอคะ แนวต้าน 1,240 เท่ากับเกือบสูงสุดในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ใช่ จริงๆสูงสุด 1,247 ครับก็คือเอานี่คือลุ้นแนวต้านเดิมครับ
และคุณเมฆไม่เอาสัก 50ล่ะ คุณเมฆคะ
ผม
ทำไมไม่เอาสัก 1,250 ล่ะคะ มาเอาทำไมอ่ะ
<laughs> คือจริงๆอีกนิดนึงใช่ไหมครับจะถึงแล้ว
ใช่
จริงๆจริงๆเราก็เอาว่าจริงๆใช้ประมาณสักไฮเดิมผมเข้าใจว่ามันจริงๆโดยแนวต้านทางเทคนิคเนี่ยมันจะมีจิตวิทยาอันหนึ่ง
ค่ะ อ๋อถ้าชน
เวลาคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเห็นว่ามันแนวต้านเท่านี้
เพ่นก่อน
บางคนก็คิดว่า ขายก่อนแล้ว
<laughs>
คือชิงจังหวะขายก่อนบางครั้งมันอาจจะไม่แตะแนวต้านพอดีนะแต่คนที่ส่วนใหญ่คือที่ใช้เทคนิคพอรู้ว่าแนวต้านทางเทคนิคเนี้ยก็ขายก่อนแล้วกันนะเอาปลอดภัยไว้ก่อนไหนๆเราก็ได้กำไรแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ก็มองว่าเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะคะคุณเมฆคะ
ใช่ครับจริงๆตลาดหุ้นก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับต่างชาติก็มีซื้อด้วยแต่ว่าเข้าใจว่าอาจจะมียอดบิ๊กล็อตบน
ค่ะ อืมใช่
ของตัว โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บ้างนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับแต่ว่า
เสมราชค่ะ
โดยรวมผมเข้าใจก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะทั้งกราฟเทคนิคนะครับแต่ว่าฟันโฟอาจจะเริ่มระแวงบ้างนิดหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังว่าจะมากไม่ได้แต่ว่า ผมก็คิดว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย ขึ้นเนี่ยนะครับมีแนวต้านอย่างวันพรุ่งนี้มันอยู่ที่ 1,213 จุด อย่างเงี้ยสำหรับพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าจริงวันนี้มันก็
ค่ะ
1,206 จุดละโดยประมาณนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับก็น่าจะขึ้นไปได้นะครับในส่วนของ ฟันโฟก็คิดว่าต่างชาติยังน่าจะกลับมาซื้อต่อเนื่องอยู่ก็ไม่ต้องระแวงมากนักนะครับก็ปล่อยสบายๆแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มพลังงานเนี่ยที่ยังมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวสำคัญแหละว่าเซ็ตจะขึ้นหรือจะลงได้ นะครับในหุ้นกลุ่มพลังงานหลายๆตัวจริงก็เริ่มกลับตัวนะโดยทางกราฟเทคนิคไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ.ปตท.อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆ กลับตัวแล้วล่ะนะครับโดยกราฟเทคนิคนะครับก็ถ้าแต่ลุ้นตอนนี้นะครับถ้าโดยกราฟเทคนิคจริงๆทั้งครอบครัวปตท.เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าครอบครัวปตท.ขึ้นเนี่ยเซ็ตก็มีโอกาสจะขึ้น
อืม ค่ะ
ได้ไม่ยากนักนะครับเพราะจริงๆในกลุ่มพลังงานถือว่าขึ้นช้าหน่อยเทียบกับกลุ่มพวกแบงก์พวกอื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่จะเป็นตัวกลุ่มที่กระชากให้เซ็ตขึ้นได้เร็วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมทิศทางเทคนิคของปตท.คุณเมฆมองว่ามันจะขึ้น แบบไหนคะต่อจากนี้ไปคะ
จริงๆโดยเทคนิคของปตท.นะครับเขาจะมีแนวต้านสำหรับวันเร็วๆเนี่ยนะครับประมาณสัก
ค่ะค่ะ เนี่ยจะปิดแล้ว
ช่วงสัปดาห์นี้อยู่ที่339ก่อนนะครับถ้าเกิดผ่าน 3ถ้าเกิดผ่าน339ได้นะครับ 339 340อะไรเงี้ยนะครับ
339 ค่ะ
ก็น่าจะ
ค่ะ
ไปเจอกันที่สัก ยอด high เดิมอยู่ที่360ตอนนี้เขาจะมีต้านประมาณสัก339หรือว่า340นะครับถ้าพ้นตรงนี้ได้ก็จะมีโอกาสเจอ360นะครับแต่โดยพื้นฐานครอบครัวปตท.เราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นหุ้นมั่นคงปลอดภัยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็โอเคนะครับแต่ก็ที่เหลือก็ต้องเล่นตามกราฟเทคนิคหรือว่า fund flow ไปก็เป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็ ราคาอาจจะผันผวนบ้างในช่วงที่เงินต่างชาติออกหรือว่าเข้านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ก็ big cap อะเนาะ
ใช่ใช่ก็อ้างอิงเงินใหญ่
แต่ตอนนี้คุณเมฆ ถ้าขาขึ้นคุณเมฆก็บอกว่าจะมองหุ้น big cap แล้วล่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับในส่วนของจริงๆอย่างนี้ผมมองอย่างนี้ครับ
อืม
จริงๆเซ็ตเนี่ยถ้าถามว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาจริงๆกลุ่มอื่นมันขึ้นเยอะพอสมควรแต่ว่าพลังงานเนี่ยผมว่ามันขึ้นน้อยหน่อย
อืม ถ้าสมมติจะสะสมลองหุ้นขึ้นสะสมพลังงานก็อาจจะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครกังวลนะครับก็จะมี กลุ่ม property ที่มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินที่ทยอยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสิริก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่วันนี้เริ่มกลับมาเป็นสัญญาณซื้อทางกราฟเทคนิค
อ๋อทางกราฟเทคนิค
นะครับ นะครับ
อ่ะ
ในส่วนของสิริเนี่ยก็จะมี stop loss อยู่ที่2บาท20 ตังค์ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ก็จะเป็นเกณฑ์ stop loss นะครับหลายๆโบรกเกอร์ก็ให้ราคาเป้าหมายกัน2บาท40บ้าง2บาท60 ตังค์บ้างแล้วแต่
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
โบรกเกอร์กันไปนะครับเขาก็มองว่า งบ ครึ่งปีหลังน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกสำหรับสิรินะจากบท research หรือบทวิเคราะห์นะครับแต่ว่าสัญญาณกราฟเทคนิคก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วล่ะสำหรับสิรินะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ได้ค่ะคุณเมฆค่ะก็